ฝาท้ายรถตู้ Majesty คันนี้เนี่ยดีดแรงมาก ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยกระเด็นเลย
แต่ว่า ผมดื้อมานานมากว่าไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกแต่
ครับ
work นี่ work ครับ
คลิปนี้ดูพี่ว่านมาจัดไปเลยหนึ่งสี่เก้า
ถ้าคุณมาที่นี่คุณคุณบอกว่าให้โค้ดลับไปเป็นแจกรหัสส่วนลดบอกว่าต้นตั้มว่านลดไปเลยพันหนึ่งต้นตั้มว่านนะสวัสดีครับวันนี้วันที่อากาศดีมากๆนะครับแต่ว่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดังนั้นก็ออกไปไหนมาไหนยังคงต้องใส่หน้ากากอนามัยกันไว้ก่อนนะวันนี้ครับผมเนี่ยอุ้ยนี่นี่งงเลยวันนี้ผมเอารถเข้ามาทำเล่าให้ฟังก่อนว่านี่เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ครั้งแรกของผมเลยในการที่เราจะเอารถสักคันหนึ่งที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมาแต่งการแต่งรถเขาเรียกว่าประดับยนต์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวผมมากครับแต่ว่ามาถึงเวลาแล้วที่รถตู้ที่ใช้อยู่เนี่ยเหมาะสำหรับผมอยู่แล้วแต่ว่าพอใช้ไปเนี่ยคุณแม่พ่อเริ่มมีอายุที่มากขึ้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันมันต้องมีอะไรที่ให้เขาเนี่ยสะดวกสบายและปลอดภัยขึ้นครับก็เลยคิดว่าถึงเวลาพามาเจอผู้ที่เชี่ยวชาญมากกว่าผมก็แล้วกันดูในฟีดเนี่ยคือผมเนี่ยก็ทำงานพวกดูทำช่องทำอะไรออนไลน์เราจะรู้เลยว่าที่ไหนเนี่ยเขาใส่ใจลูกค้าและ
ไปเลย
feed content ที่ดีตลอดเวลาครับก็เลยคิดว่าเออเลือกมามารู้จักกับ Autolifttech ไว้สักหน่อยดีกว่าว่าพวกเขาเป็นคนยังไงกันบ้างสรุปว่าเขาเป็นคนน่ารักทีเดียวเชียวแหละโดยเฉพาะพี่ท่านนี้เขานี่คือพี่ตั้มนะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนี่กล้องนี่กล้องนี่พี่ตั้ม
สวัสดีครับพี่ว่าน ครับครับผม
อ่าแล้วพี่ตั้มนี่พี่ต้นนี่พี่ต้นนะฮะพอแล้วฮะแกออกทีวีบ่อยแล้วแกมีช่องมีคาซ่าอะไรของแกปล่อยให้แกฮิตในนั้นไปตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ของพี่ตั้มแล้วกัน
ครับ ได้ ได้ครับผม
นะคืออย่างเงี้ยผมเนี่ยบอกว่าเมื่อกี้ไม่เคยไม่เคยคลุกคลีกับการแต่งรถเลย
แต่ว่าวันนี้มาที่ Autolifttech แน่นอนจัดเต็มนะครับ
คือผมอะดูเอายอมรับว่าก็ดูรีวิวนะแล้วชอบอันนึงตรงที่ที่ Autolifttech เนี่ยถ่ายรูปสวยหนึ่งเลยแล้วสองคือ run number ด้วยว่าส่งมอบรถคันที่สองร้อยแปดสิบคือเอ้ยอ๋อไม่ใช่แบบคันเดียวกันถ่ายลงบ่อยๆหรือเปล่าไม่ใช่ส่งปุ๊บถ่ายปั๊บแล้วจบกันไป
ค้าให้ความไว้วางใจเยอะ
คืออย่างนี้คนดูคือผมเนี่ยทุกครั้งที่เราจะต้องพูดถึงพูดถึงการใช้จ่ายพูดถึงผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามเนี่ยถ้าไม่ดีผมจะบอกไม่ดีนะรวมถึงบริการด้วยนะครับอันนี้เนี่ยถ้าคิดว่าคลิปนี้ชมอย่างเดียวปิดไปเลยมันมีดีมีเสียอยู่แล้วที่ผมมาเนี่ยก็คือตอนแรกจะมาปรึกษาเรื่องประตูไฟฟ้าประตูท้าย
ใช่ ครับ
ที่มันอาจจะไม่สะดวกเพราะอย่างพี่สุราชคนขับที่ขับรถให้ผมเนี่ยแกก็ตัวเล็กตัวนิดเดียวเองแล้วเวลาเวลาเปิดเนี่ยพอได้เปิดแล้วแกหลบปุ๊บ
ใช่ แล้วเจ้าฝาท้ายรถตู้ Majesty คันนี้เนี่ยดีดแรงมากพี่ว่านถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยกระเด็นเลย
ใช่แต่ว่า ครับผมแต่พี่สุราชเนี่ยแกแกฝึกแกหลบทันแกหลบปุ๊บทันแต่ขาเอาปิดเนี่ยแกเขย่งไม่ไหว
นะครับ ใช่ อ๋อครับ
อ่าเลยปุ๊บนี้เลยแล้วมันลำบาก
ใช่หนักหนักมากหนักมาก
ครับแล้วนี่คือแค่พี่สุราชนะแม่ผมเนี่ยปิดไม่ได้เลย
ครับ
ก็เลยคิดว่าเออติดเถอะหลังจากใช้มาประมาณเกือบปีแล้วเอามาเอามาปรับปรุงหน่อยดีกว่าแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเก็บเสียงนะเมื่อก่อนตอนแรกใช้อยู่คิดว่าไม่สำคัญสรุปจุดที่มันรำคาญหูที่สุดเนี่ยไอ้ตรงซุ้มล้อหลังนั่งอยู่มันเหมือนจะสบายแล้วจึ๊กจักจึ๊กจักแล้วในรถผมเนี่ยคือมันจะมีวิธีการคือเราจะไม่ได้ดูความบันเทิงอะไรเยอะครับเพราะขึ้นรถคือการพักผ่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเงียบสงบเย็นขึ้นได้จบเลย
ครับผม นะครับ ครับ อืม
ก็เลยพามาที่ Autolifttech มาปรึกษาที่นี่
ยินดีครับ
ซึ่งจากวันนั้นถึงวันนี้ครับใช้เวลาสองวันเอาจริงแม่งโคตรเร็วในการทำขนาดนี้แล้วส่งรูปอัปเดตให้ผมตลอดเวลางานละเอียดมากครับอันนี้อันนี้ชมจากใจชมจากใจนะครับพาไปเยี่ยมชมไหมว่าคุณทำอะไรกับรถผม
โอเคครับ
อ้าวมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างคือเอาเอาที่ผมพามาทำก่อนเลยก็คือประตู
แน่นอนอยู่แล้ว ถ้ามาที่ Autolifttech ต้องบอกพี่ว่านเลยว่าผมการันตีด้วยผลงานการติดตั้งมากกว่า ห้าพัน คันนะครับสำหรับประตูท้ายไฟฟ้า
คุณติดประตูท้ายไฟฟ้ามา ห้าพัน คัน
ใช่ครับ ทุกรุ่นรวมกันครับ มากกว่า ห้าพันคันครับ
ว้าว ครับ
และ Majesty คันนี้ก็ถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้ว หลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มสวิตช์นะครับให้ความสะดวกสบายบริเวณคนขับ เราจะมีปุ่มกดเปิดตรงนี้ฮะเปิดและปิดได้เลย
อ่า
นี่
นี่นะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ก็คือมีสวิตช์ตรงนี้มาให้ก็ก็เยี่ยมนะ
ครับ
ไปเนี่ยเหมือนวางศิลาฤกษ์แบบประธานนะเปิดกดเปิดอ่าโอเคนะต้องลดความน่าหวาดเสียวในการที่จะให้มันดีดมาหาหน้าเราอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่อะไรก็น่าจะสะดวกใจขึ้นแหละเวลาเจ็บแล้วเวลาปิดอ่ะเดาว่าคืออันนี้เลย
ใช่ครับและ แน่นอนมีสวิตช์เพิ่มมาให้ตรงนี้ครับพี่ว่านสามารถสั่งปิดได้
ครับโอ้โห
นี่เราสามารถสั่งปิดได้
เฮ้ยโอเคนะ ฟังก์ชันนี้ผมว่าจำเป็นผมดื้อดื้อมานานมากว่าไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกแต่
ครับ
work นี่ work ครับ
ตัวนี้มีประโยชน์ครับ แล้วก็ที่รีโมทเดิมเนี่ยเราก็ไม่ได้ดัดแปลงเลยพี่ว่านเราสามารถสั่งเปิดปิดด้วยรีโมทเดิมได้เลย ตัวนี้เราใช้สัญญาณการปลดล็อกรถเรากดเพียงแค่สามครั้งก็สามารถเปิดฝาท้ายได้เลย
ครับ ลองดูพี่
ได้เลยครับเนี่ยฮะแค่นั้นเองครับพี่ว่านสะดวกสบายมากๆบางทีเราจอดรถอยู่ไกลๆอยากจะให้ไปหยิบของให้เราก็สามารถใช้รีโมทเปิดได้เลย
อ๋อ โอเคนะ โอโอเคฮะ
แล้วก็สั่งปิดได้ด้วยครับ อันนี้เซอร์ไพรส์อันนี้เซอร์ไพรส์ระบบความปลอดภัยครับพี่ว่าน
ปิดก็ปิดผ่านรีโมทไป
ผมเอาหัวเป็นประกันเลย
อ๋อคือถ้ามันเจอวัตถุหรือว่าคนมันก็จะจับขึ้นไป
กีดขวางกีดขวาง ใช่ มีระบบ safety แบบเต็มฟังก์ชัน
ถ้าเมื่อกี้ต่อสายผิดนะแล้วมันหนีบพี่ตั้มเข้าไปตรงนี้ตลกเลยนะแต้แวดเลยนะ
ครับผม
อ่ะอันนี้คืออย่างที่ผมบอกว่าควรจะทำฉะนั้นก็ควรจะบอกราคาด้วยค่าเสียหายอันนี้เท่าไหร่
ได้เลยครับได้เลยครับ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ครับ ปกติราคาประตูท้ายไฟฟ้า Majesty เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เราไม่ขายเราขาย
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
อ่า
แล้วใครที่ดูคลิปนี้อยู่ บอกว่าดูคลิปนี้แคปมาดูพี่ว่านมา ผมจัดให้อีก หนึ่งพัน บาท ลดให้อีก หนึ่งพัน บาทเหลือหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย
ร้อยหนึ่งพันบาท
บาทเท่านั้น
โอ้โห อ่าอ่าประมาณนี้คือคุณคุณดูแล้วคุณตามผมไปเรื่อยๆนะเพราะว่าผมว่าการเดินชมอะไรก็ตามเนี่ยที่ดีควรบอกราคาไปด้วยจะได้รู้ว่ามาแล้วต้องเตรียมเงินมาเท่าไหร่
ใช่ ครับ ครับผม
จะได้ทำอะไรบ้างนะครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ดูคลิปนี้บอกดูคลิปคลิปนี้ ดูพี่ว่านมา จัดไปเลยหนึ่งสี่เก้า
ถ้าคุณมาที่นี่คุณคุณบอกว่าผมให้โค้ดลับไปเป็นแจกรหัสส่วนลดนะบอกว่าต้นตั้มว่านลดไปเลยพันหนึ่งต้นตั้มว่านนะ
ได้เลย ยอด ในเรื่องของความสะดวกสบายไปแล้วต่อมาเป็นชุดเสียงครับพี่ว่าน
ครับ
ชุดเก็บเสียงของเราเนี่ย เราทำการ damp เจ้า Majesty คันนี้ครับ เราใช้เป็นผลิตภัณฑ์วัสดุของ Material ของ เอส ที พี ซึ่งตัวนี้เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศรัสเซีย
จากรัสเซียนะฮะ
ใช่ครับ เป็นแบรนด์แผ่นวัสดุ damp แผ่นเดียวที่ได้รับ Certification ว่าไม่มีการปลดปล่อยสารพิษใดๆทั้งสิ้น ยกตัวอย่างพี่ว่าน พี่ว่านจอดรถตากแดดฮะ
ครับ จอดตากแดด
ไม่มีการปล่อยสารระเหยขึ้นมา
ครับผม
จากวัสดุตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมีใบ
มีปล่อยสารไข่ฟงไหมฮะ
ครับ
ไม่มีนะ
อันนั้นเปาวุ้นจิ้นครับแล้ว
มันดีตรงที่มันมันไม่ไม่ปล่อยสารระเหยที่เป็น
ใช่เรียกว่า
พิษต่อเรา
ใช่ครับ non toxic นั่นเองนะครับแล้วก็ไม่พอเราทำการ
ครับ
damp solution สาม step ครับพี่ว่าน
ยังไงบ้างครับ
step ที่หนึ่งเนี่ยเราติดเป็นแผ่น เอส ซี พี Black Silver ตัวนี้
รูปจะขึ้นตรงนี้นะฮะรูปจะขึ้นตรงนี้ปึ้ง
ใช่ตัวนี้จะช่วย damp ในส่วนของเรื่อง vibration
ครับผม
vibration damp นั่นเองนะครับแล้วก็ท็อปปิ้งไปด้วยชั้นที่สองครับเสริม
ขึ้นตรงนี้รูปจะขึ้นตรงนี้
ความเงียบเข้าไปอีกนะฮะเป็นตัว เอส ซี พี นะครับ Bypass นะครับตัวนี้จะช่วยเป็นตัว noise absorption
ครับผม
นี่เข้าไปอีก
เงียบเข้าไปอีก
แล้วไม่พอ step ที่สามครับเราติดตั้งเป็นตัว sound insulation
รูปจะขึ้นตรงนี้
ใช่ชื่อว่า
ปึ้ง
เอส ซี พี Noise Box นะครับ
คนคนตัดคนตัดเกาหัวเลยโอ้ยเย้ย
ใช่ เรียกได้ว่าคันนี้จัดไปเต็ม solution ของตัว เอส ซี พี
ครับผม
ไม่พอครับเมื่อเรา damp ตัวนี้ไปแล้วนะครับมันจะช่วยเรื่องเสียงสั่นสะเทือนไปแล้วแล้วเราก็ยังใส่ใจเรื่องเสียงของลมด้วย
ครับ
เราได้ทำการติดตั้งตัว Silent Seal เข้าไปที่ยางขอบประตูด้วยครับใช่ถ้าทั่วไปเนี่ยเขาจะติดเป็นตัวเหมือนแบบ
เนี่ย
สาม เอ็ม มาเป็นยาง
ใช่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 
สาม เอ็มมาติดรอบขอบประตูแต่ว่าเราไม่ทำแบบนั้นเพราะว่าแบบนั้นมันเลอะเทอะติดกาวแล้วก็เวลาถ้าเกิดใช้เป็นนานๆมันอาจจะหลุดล่อนได้แต่ว่าเราทำการใส่ตัว
ครับ ครับ
Silent Seal เนี่ยเป็นวัสดุพิเศษนะครับคุณสมบัติของเขาก็คือรับแรงกระแทกนะครับไม่อุ้มน้ำทนไฟนะครับทำให้เวลาเราปิดประตูเข้าไปเนี่ยยางขอบประตูตรงนี้มันจะไม่แบน
อ๋อ
พอไม่แบนมันก็จะช่วยลดทำให้เสียงรอบนอกเข้าได้น้อยลง
สอดไส้เข้าไปเลยสามสี่อย่างที่กล่าวมาเมื่อกี้กี่บาท
ถ้าเป็นตัว damp เอส
แดม
ซี พี นะครับเต็มสูบอยู่ที่
ครับ
สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม
สามหมื่นเก้าพันบาท Silent Seal ล่ะ
Silent Seal ทั้งคันอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท
สี่พันเก้าร้อยบาท
ทั้งคันนะครับผม
เตรียมตัวนะฮะราคาคุณบวกตามผมไปนะของบางอย่างมันมันต้องซื้อก็ต้องซื้อ
แล้วก็ต่อมาครับเมื่อห้องเก็บเสียงของเรามีความเงียบแล้วสุนทรียภาพในการฟังเพลงของเราก็ต้องดีขึ้นครับพี่ว่าน
ครับ นี่มาถึงตรงนี้นี่คือข้อเสียที่ผมจะบอกว่ารีวิวครั้งนี้ที่ผมมาที่นี่ไม่ได้มาชมอย่างเดียว
ครับผม
ที่นี่มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับวันที่ผมมาถึงวันแรกผมจำได้เลยตามมาต้อนรับพี่ว่านครับเข้าจอดตรงนี้ก่อนเลยแล้วก็สบายๆพี่ฟ้าเอาน้ำมาให้กิน
ครับ
อ่าเย็นๆเลย
ครับ
ดูแลดีมากพี่ต้นวันนั้นยุ่งหน่อยเขาเดินมาทักทายน่ารักทุกคนข้อเสียที่นี่บอกเลยฮะของเยอะแล้วขายเก่งมากแต่ผมรู้สึกว่าผมผมอยากได้ไปหมด
แม่ออยแม่ออย ครับ
ใช่จากที่ผมมาผมจะทำสักสองสามอย่างครับจนตอนนี้มันบานมันมันทะลุอ่ะนี่คือข้อเสียนะฮะคุณต้องจิตแข็งแรงพอสมควรในการมาที่นี่
ครับผม ครับ
แข็งแรงจริงๆนะ
ครับผม
อ้าวดูซิว่าสิ่งที่มันงอกเงยขึ้นมามันคืออะไรบ้าง
เราจัดกันที่เป็นชุดลำโพงตรงรุ่นครับเพราะเราทราบดีอยู่แล้วว่าตัวนี้ Majesty ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะครับลำโพงของเขาจะเป็นลำโพงธรรมดาเลยซึ่งไม่ได้แยกเสียงกลางแหลมด้วยนะครับยัดเข้าไปที่ตรงบริเวณเท้าเนี่ยแค่จุดเดียวเลยแต่ว่าถ้าเราสังเกตว่าถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาจะแยกเสียงกลางเสียงแหลมออกมาให้ไม่ยากครับเราก็อัปเกรดชุดเครื่องเสียงนะครับเป็นตัวลำโพงตรงรุ่นนะครับของ
ครับผม ครับ ครับ
Audison รุ่น เอ บี เค หนึ่งหกห้า
นี่
ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือตามชื่อเขาเลยคือลำโพงตรงรุ่น Plug and Play
Plug and Play
ก็คือถอดลำโพงเดิมออกเนี่ยแล้วก็เอาลำโพง Audison เนี่ยเสียบปลั๊กแล้วก็ใส่กลับเข้าไปเสร็จเสร็จเลย
ครับ ลำโพงนี่ตรงรุ่นตอนนี้ถามเลยฮะงานการอยู่ตรงไหนฮะไม่มีเลยนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรไปต่อฮะไปต่อฮะ
แค่นั้นเองครับใส่เข้าไปแล้วก็เรียบร้อยก็คือ
แต่อันนี้คือผมจะเสริมให้ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบการเอ่อเปลี่ยนเครื่องเสียงรถที่จะเอาแบบบางคนเนี่ยเขาเป็นคนที่เล่นเอาแบบเครื่องเสียงรถจริงๆก็จะมีชุดที่มันเหนือกว่านี้เยอะครับอันนี้คือถือว่าผมเริ่มต้นแบบ basic ที่สุดเพราะเพราะว่าผมทำงานอย่างผมผมทำงานเกี่ยวกับเสียงอยู่แล้วเนี่ยผมจะจะไม่มีความไม่ชอบใจอันที่เขาแถมมาอันนี้จากใจผมเลยนะมันบางกรอบจนเกินไป
ใช่ครับ ครับ ใช่
ใช่แล้วบางทีต้องต้องทำเพลงต้องตรวจงานอะไรเนี่ยแล้วมันฟังในรถแล้วเอาเป็น reference ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็เลยเอออัปเกรดซะหน่อยนึงในราคาที่ปานกลางไม่ไม่ถูกไม่แพงเท่าไหร่
ครับ สองคู่จัดไปที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมพร้อมติดตั้งนะครับ
อืมก็เอาแบบที่ผมคิดว่าฟังเพลงในรถเนี่ยฟังเอาเอาเพลิดเพลิน
ครับ
แล้วก็ให้มันมีย่านเสียงที่มันที่เราชอบอะพอแล้วไม่ต้องตึบมากเดี๋ยวมันเพราะเกินไป
ครับ แต่ผมต้องต้องขิงพี่ว่านนิดนึงว่าลำโพงชุดนี้กับแผ่น damp เนี่ยผมลืมบอกไปว่ามันเป็นชุดที่ทาง Autolifttech เนี่ยได้รับรางวัลด้วยยอดขาย best seller เลยของปี สองพันยี่สิบ ก็คือติดเจ้า Majesty เนี่ยติดแทบทุกคันเลยเมื่อเสียงดีแล้วใช่ไหมครับเรามาถึงภายในด้วยภายในก็ต้องสวยงาม
ครับ ครับอันนี้เรื่องที่เราถกเถียงกันอยู่ประมาณหนึ่งนะเพราะว่าสิ่งที่ทางร้านเขาบอกว่าลายที่คนชอบเนี่ยจะมาเป็นลายไม้ใช่แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าไม้มันไม่ควรอยู่ในรถสักเท่าไหร่เอาเป็นแบบสีๆอย่างนี้ดีกว่าสีเทาๆเหมือนเหมือนบ้านผมเลยก็จะเป็นปูนๆจะเป็นสีเคอะๆหน่อยซึ่งเขาก็มีนะครับเผื่อใครเผื่อใครจะชอบแบบนี้ก็แล้วแต่นะแต่ใครอยากจะเรียบร้อยสุภาพหน่อยก็มีเป็นลายแบบดีๆก็มีถ้าคุณชอบแบบศาลาวัดอะไรเงี้ยคุณคุณมาทางผมเลยแล้วแล้วเท่ผมดิถ้าใจเราคิดว่าเท่แม่งเท่อยู่แล้วถ้าเป็นไม้เนี่ยเปิดมาปุ๊บโอ้ยเรียบร้อยจังเลยสุภาพนะครับก็เลยได้อันนี้มา
อันนี้ ชอบปูนเปื่อย ครับ ครับ
ซึ่งข้อดีของมันนะครับก็คือว่าพี่สุราชเนี่ยบอกผมว่าคุณว่านครับรถเนี่ยมันเป็นพรมแล้วมันต้องดูดฝุ่นตลอดเวลาก็เลยคิดว่าแบบนี้เช็ดทีเดียวจบๆไปเลยนะครับแล้วเวลาเอาเครื่องตีวางอะไรมันจะไม่ต้องระวังมากจากสองรายการที่ตั้งใจมาทำตอนนี้ไม่นับไม่นับเป็นรายการแล้วนะเท่าไหร่ฮะปูพื้นเท่าไหร่
ครับ ปูพื้นทั้งคันคันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับผม
อ่าฮะหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะฮะ
เราติดฟิล์มใสกันรอยให้พี่ว่านด้วย
คุณติดให้ผมด้วยคุณถามผมหรือยัง
ใช่ครับ อันนี้เป็น
คุณติดให้ผมด้วยคุณถามผมหรือยังก่อน
อันนี้พิเศษครับพี่ว่าน
พิเศษ
ใช่ครับ
ติดก่อนแล้วค่อยบอกเป็นพิเศษ
ใส่ไข่ใส่ไข่
โอ้โหก็คือเดี๋ยวนี้มันมันมีบริการนี้อยู่ซึ่งผมว่ามัน work เมื่อก่อนมันจะมีไปเอารถไปเคลือบไปขัดอะไรก็ว่าไปอันนี้มันมีฟิล์มเกิดขึ้นซึ่งที่รถที่บ้านผมอะก็ก็ลองไปลองไปติดฟิล์มมาแล้วมันก็สะดวกดีแล้วมันก็ไม่ต้องระวังมากแล้วในแล้วติดข้างในเนี่ยมันจะดีตรงที่ไอ้จุดเงาเงาทั้งหลายของคุณเนี่ยบางทีคุณโดนคุณโดนไม่รู้ตัวเปิดฝาโน้ตบุ๊ก MacBook กึกแล้วมันไปโดนขูดอันนี้วุ่นรอยนี้ไม่ได้ทำให้รถคุณวิ่งช้าลงนะแต่มันจะทำให้หัวใจคุณแม่งหงุดหงิดตลอดเวลา
ใช่เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดนะครับผม
ขึ้นมาปุ๊บไอ้อุ้ยนี่ไม่น่าเลยวันก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือติดซะเถอะใช่ไหมครับคุณติดตรงไหนให้ผมไปบ้างดีกว่า
เราทำการติดบริเวณลายไม้ทั้งหมดครับพี่ว่านเราใช้เป็นฟิล์มใส
ครับ
เอ ที แอล ครับเทคโนโลยีจากอเมริกานะครับ ยู เอส เอ เลยตัวนี้นะครับติดเลยนะครับลายไม้ทั้งหมดที่มีแล้วก็บริเวณที่เป็นสีเงา piano black ข้างหน้ารถด้วย
โอ้ว้าว
แน่นอนแล้วก็ที่สำคัญก็คือฟิล์มหน้าจอด้วยเราก็ทำการติดตั้งให้ด้วย
ติดไปด้วยเหรอฮะ
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้จอรุ่นใหม่จะเป็น touch screen หมดแล้ว
อ๋อก็เลยติดไปด้วย
ใช่ครับ
ทั้งหมดนี่เผื่อคนดูเขาอยากติดกี่บาทฮะข้างในเนี่ย
ภายในอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับผม
อ๋อ แลกกับความที่คุณไม่ต้องขึ้นมาเจอรอยที่คุณจะหงุดหงิดต่อไปก็ไม่เลวนะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเพิ่มได้โอเคครับ
ใช่ก็แล้วแต่รุ่นนะครับผม
ครับผม
แล้วก็แน่นอนเรามาถึงความสะดวกสบายบ้างพี่ว่าน
ได้ดิ
ถ้าเป็น Majesty เนี่ยแน่นอนถ้าเกิดเป็นคนขับเนี่ยเวลาผมเชื่อว่าคนขับ Majesty อ่ะเขาไม่จับพวงมาลัยสองมือตลอดเวลาเขาอาจจะเกิดความเมื่อยล้าได้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีที่พักแขน
อ่า ครับ
นี่ตรงนี้ครับเราสามารถติดเพิ่มที่พักแขนเข้าไปได้
อ๋ออันนี้ก็ถ้าใครที่เคยดูอยู่แล้วเนี่ยจะเห็นแล้วครับว่าเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะเขาก็จะมาติดที่พักแขนกันแหละเพราะว่าเวลาขับนานๆมันอาจจะเมื่อยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีความพิเศษปกติตรงนี้มันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับแล้วมันก็จะเป็นเบาะขึ้นมาแบบนี้นะฮะทีนี้เราสามารถทำให้ตรงนี้สามารถพับได้โดยการติดอุปกรณ์พับเข้าไปนะครับ
ใช่ครับ อืม ครับ
แล้วก็เพิ่มตรงนี้ให้มันมีประโยชน์มากขึ้น
ได้เลย
ทำเป็นที่วางแก้วน้ำอะไรก็ได้นะครับ
ครับ เซตนี้ปัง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 นี่
เซตนี้ที่พักแขนประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทฮะแล้วก็ตัวถาดกลางนะครับ
ครับผม
ลายแบบนี้เลยนะ เป็น no back นะ สี่พันเก้าร้อย บาท
อืม
เรื่องความสะดวกสบาย เรื่องเสียงไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาเป็นความสวยงามก็คือ แต่พี่ว่าโจทย์ก็คือความมินิมอล
น้อยครับเอาเหมือนทำให้เหมือนไม่ทำ
ใช่
งงงงคนดูงงเลยปูพื้นแบบปูของใหม่ให้เหมือนของเก่าแต่งข้างนอกให้เหมือนไม่ได้ทำเอ๊แอบแต่งครับผม
งงเลยงงเลย นี่เป็นตัวตกแต่งนะครับ ชุดโครเมียมกระจังหน้า สามเส้นตรงนี้นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว
นะ แอบทำนิดนิด
แล้วก็มีชุดโครเมียมกันชนหน้า
นิดนิดเอา
น้อยแต่มากเรียบหรูพรีเมียม
เอาจริงนะคือว่าถ้าถ้าไม่บอกถ้าไม่อธิบายเมื่อกี้ผมลืมไปแล้วว่าผมทำนะแต่เพราะดูจากถ้าดูจากภาพกว้างมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะฮะมันจะมีเส้นที่สวยงามขึ้น
ใช่ มันจะไปรับเข้ากับชุดโครเมียมข้างหน้ารถ
แต่น้อยแต่มันน้อยมากคือถ้าเกิดคุณคุณแบบอยากอยากจะทำอะไรกับรถแล้วไม่อยากจะให้มันเป็นแบบแบบหุ่นยนต์มากๆอ่ะคุณทำแค่นี้
ถูกต้อง
เออมินิมอล
ใช่
ครับผม
ต่อมาเป็นไฮไลท์สุดท้ายแล้วพี่ว่าน
อันนี้อันนี้น่าจะมีประโยชน์ที่สุดสำหรับคอนเซปต์รถครอบครัวรถตู้ครอบครัวของผมครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยพอทำพอทำเกษียณสำราญแล้วเนี่ยต้องเดินทางไปด้วยกันบ่อยๆแล้วบางทีผมเห็นแล้วว่าคือความสูงที่มันต่างกันแค่เพียงไม่กี่เซนเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการล้มหรือการกล็อกของเข่าอ่ะซึ่งไม่คุ้มนะครับซ่อมเข่าเนี่ยไม่คุ้มใช่ผมก็เลยคิดว่าอันเนี้ยอยากทำมานานแล้วมีประโยชน์สุด
ครับ ใช่ครับ บันไดสไลด์ข้างไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับตัวนี้นะครับวัสดุรองเป็นอลูมิเนียมนะครับ
อืม
สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลกรัม
คือเราก็คงไม่ได้ปล่อยให้พ่อแม่เราหนักถึงสามร้อยนะฮะแต่ว่าก็คือรับน้ำหนักเยอะไว้ก่อนดีกว่าซึ่งอันนี้มันก็ถือว่าเท่าที่พี่ตั้มเขาบอกผมมาเนี่ยมันก็มีความแข็งแรงแล้วผมคิดว่าพอถ้ามันแสงมันน้อยกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเวลาเขาจะขึ้นจะลงรถเนี่ยมันก็มีแสงสว่างตรงนี้
ใช่ครับ ครับผม ใช่ ก้าวมันปลอดภัย
แล้วมันทำให้อย่างนี้ฮะถ้าคุณจินตนาการดีๆเนี่ยจากขั้นนี้ไปขั้นนี้พอรับได้ถ้าเป็นผู้สูงอายุจากขั้นนี้ไปตรงนี้ผมว่าอันตรายถ้าไม่ก้นลงนี่ก็หน้าลงนั่นผมว่าถ้ามีตรงนี้พักอันนี้ผมยังไงก็ต้องยอมจ่ายปลอดภัยน่ารักโอเคยอดเยี่ยมที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะบอกว่าใช้ใช้ใช้คำว่าจัดเต็มกับผมเนี่ยผมว่าไม่ได้เพราะว่าผมเห็นในเพจของ
ครับ ก็ ครับ
Autolifttech เนี่ยไอ้ที่จัดเต็มเนี่ยเขาเต็มจริงๆของผมนี่คือแบบโมเลกุลของเขาเอง
อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นชุด
ผมเห็นเขามาทำทั้งหมดกี่รายการนะพี่พี่บอก
ถ้าเป็น Majesty เนี่ยต้องบอกเลยว่ามากกว่า เจ็ดสิบ รายการแล้วตอนนี้
เจ็ดสิบรายการผมทำไปประมาณ
ใช่ครับ เกือบ ยี่สิบ นะ เกือบ ยี่สิบ อยู่พี่ว่าน
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
จะมาทำสองไงนะ
มันงอกมันงอกได้มันงอกได้
มันงอก อ่ะเกือบยี่สิบก็ถือว่าเกือบจัดเกือบเต็มแต่ว่าผมเลือกเฉพาะสิ่งที่ผมคิดว่ามีประโยชน์ต่อการใช้งานแน่นอนข้อดีคือผมจะบอกว่ามามาเนี่ยรู้สึกผมผมชอบนะผมประทับใจนะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็พี่ๆทุกคนเนี่ยน่ารักแล้วก็ หนึ่งคือทำให้ผมไม่ไม่เกรงกับการที่ต้องเข้ามาตกแต่งรถแล้วเพราะว่าจริงๆมันง่ายกว่านั้นเพราะว่าคุณทำเมนูให้อันนี้ชอบมากอันนี้ชอบมากเหมือนเราไปกินแบบกี้อ่ะกินชาบูคุณจะกินอะไรคุณติ๊กไปดิคุณไม่กินคุณไม่กินข้าวโพดคุณอย่าไปติ๊กใช่ไหมคุณไม่เอาข้างหน้าที่เป็นหุ่นยนต์เราก็ไม่ติ๊ก
เหมือนอาหารเลยนะเหมือนอาหารคิดถึง ครับ ใช่ครับ
อันไหนชอบเราก็ติ๊กอ่าแล้วก็ความง่ายมันคือพอเราเห็นแล้วว่าอ๋อเราเราอยากได้ประมาณนี้ไอ้แล้วพี่ฟ้าเขาก็ไปคำนวณราคามาให้เสร็จสรรพปุ๊บสักพักถ้าเราช็อกเราก็ลบออกอันนึงดิ
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
นี่มันทำให้มันง่ายขึ้นครับอันนี้คือผมรู้สึกว่าใครมันจะมีคนประเภทผมเยอะที่ที่เกรงกับการที่ต้องเดินมาร้านแต่งรถอะแล้วแบบทำทำนิดเดียวก็ไม่กล้ามาอย่างเงี้ย
ครับ โอ้ไม่เป็นไรพี่จะชิ้นเดียวนิดเดียวก็ Autolifttech ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะติดกี่อย่างนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยพี่ว่านก็สำหรับวันนี้นะครับผม
โอ้โหนี่แหละ
มีความสุขมากๆครับที่ศิลปินนะครับในดวงใจนะครับเป็นเป็น
ครับผม
เอฟ ซี ของพี่ว่านด้วยนะครับเข้ามาใช้บริการนะครับก็จะทำคุณภาพดีๆอย่างนี้ต่อๆไปนะครับหากเพื่อนๆสนใจนะเพื่อนๆชาว Autolifttech นะฮะก็จัดเข้ามาได้เลยนะครับยินดีจัดโปรโมชั่นให้ทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ
นี่ฮะจบยัง
<laughs> จบแล้ว
โอเคครับแชร์ดิ